สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่รม พี่มีของฝันให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยแล้วคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งกลมบ่สายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง
ลืมคำใหม่
เริ่มคำมันที่สัญญาบอกว่าออกพรรษานี้แล้วจะขอน้องแต่งงานใจว่างวานผูกพันนันนา จากเดือนเคลื่อนมาเป็นปี จากปีก็ไม่มีความหวัง อักษรยามแต่ผ้าเช็ดหน้าก็ยังลูกหัวใจผูกพันห่วงใจนี้ไม่มีมารยาโอเคนะ
ครับผมคุณแม่ครับเป็นพระนี่ใส่